ท่านผู้ชมวันนี้อยู่ในช่อง OFF Q Gaming นะครับ วันนี้ผมก็จะมา ฉลอง30 ซับแล้วนะครับ ท่านผู้ชมดู30 ซับแล้วนะครับ และผมก็จะเปลี่ยนชื่อช่องเป็น เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่ ผมเปลี่ยนชื่อช่องเป็น OFF Q Thailand ตืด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  เพลงที่ผมจะมาฉลองก็คือ นะ เอาเพลงอะไร เอ่ย ไอคลิปนี้ตลกเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนของ Leo Q Channel อันนี้ดีกว่า จัดไปครับผม กดไลค์ให้ด้วยไง ผมอาจจะไม่พูดนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับท่านนะครับ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอสักครู่ มันก็ มาเพลงนี้ เอ๊ะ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  สวัสดีครับ เอ้ยท่านผู้ชมเป็นไงชอบไหมล่ะ เดี๋ยวผมลงท้ายด้วยคลิป ลงท้ายด้วยคลิป อุ้ย จบด้วยคลิปนี้ของไอ้ปั้นมันนะครับ ปั้นคิวเกมเมอร์
ชิตังเม
ป้องคุย คุย คุย
ชิตังเม
ป้องคุย ไปก่อนนะครับ ไปก่อนละบายบาย